ขำไม่ออก ลูกน้องเท่งต่อยติ๊กเจษฎาภรณ์ สาเหตุเพราะ นักแสดงตลกเบอร์ต้นของเมืองไทยจะขาดคนนี้ไปไม่ได้อย่างเท่งเถิดเทิง ที่ไม่ว่าเขาจะมีผลงานมากมายขนาดไหน สร้างผลงานมานานหลายสิบปี ฝีมือการแสดงตลกของเขาก็ไม่เคยลดน้อยลงเลย มีแต่สร้างรอยยิ้ม และสร้างเสียงหัวเราะอยู่ตลอดเวลา ล่าสุดเขาออกมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับติ๊กเจษฎาภรณ์ ที่ลูกน้องเขาไปต่อยติ๊ก ติ๊กสวนกลับ จนทางด้านหม่ำจกมกต้องเข้าไปเคลียร์ โดยเล่าไว้ว่าในซีรีส์ที่เล่นด้วยกัน เท่งก็รับบทเป็นนักเลง ติ๊กก็มีลูกน้องเข้ามารุมเรา ในระหว่างรุมเรา ก็จะเอาสีมาป้ายให้ดูฟกช้ำ ก็ซ้อมกันอย่างนี้ พอถึงเวลาจริง 5 4 3 2 action ติ๊กก็สั่งลูกน้องมารุมทำร้ายเราตีๆกันไป เราก็หยิบสีมาทา ระหว่างนั้นก็เห็นไอ้ตีหยิบสีมาทา ก็งงทาทำไม จนกระทั่งมีเสียง cut cut ก็เอ๊ะ cut ทำไม จนสุดท้ายมารู้ว่าจริงๆแล้วไอ้ตีอ่ะไม่ได้เข้าฉากด้วยหรอก ไอ้ตีมันเดินไปต่อยติ๊ก ติ๊กก็ต่อยกลับ ไอ้ตีก็วิ่งเข้ามาในกลุ่มนี้มาทา ก็ cut มัมก็เลยไปเคลียร์ ติ๊กบอกว่าไม่รู้ ไม่รู้พี่ อยู่ดีๆลูกน้องพี่ก็มาต่อยผม เลยเรียกไอ้ตีถามไปต่อยทำไม ไอ้ตีตอบว่า ผมเข้าไปตีพี่ไม่ถึง ก็เลยถามกลับว่า แล้วไปต่อยติ๊กทำไมอ่ะ ไอ้ตีตอบ ผมเห็นเขายืนอยู่ว่างๆครับ แต่ไอ้ตีโดนต่อยจนตาเขียวเลยนะ